มันก็จะได้แบบคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการด้วยเห็นปะ นะครับผมแต่ถ้ามันนะครับผมแต่ว่ามันแบบว่าเฮ้ยเรายังงงอีกอะไรประมาณเนี้ย เราสามารถที่จะใช้เทคนิคข้อสามคือ revise นะครับผมหรือว่า แก้คำถามใหม่หรือเพิ่ม วลีหรือเพิ่มประโยคเข้าไปอีกนะครับ สวัสดีพี่น้องๆทุกคนนะผมก็พบกันใน เกือบสิ้นเดือนแล้วเนาะแล้วก็จะหยุดยาวอีกสี่วันนะครับผมสำหรับ ผู้ที่ทำงานเป็นข้าราชการหรือวันหยุดยาวนะผมสี่วันพี่ๆใช้ เอ ไอ เป็นยังไงกันบ้างครับผมที่ผ่านมาที่ได้เรียนรู้จากช่องอ่า แอดมินต้นไม้นะครับผมในวันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะผม อ่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยนะผมเคยใช้ เอ ไอ นะผมไม่ว่าค่ายไหนก็ตามนะผมแล้วก็ เคยเจอไหมครับ เวลาเราถาม เอ ไอ เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ ไอ มันไม่รู้เรื่องนะครับผมได้คำตอบเนี่ยแบบไม่ตรงใจเรานะผมบางทีก็ ไปหาว่า เอ ไอ เนี่ยมันโง่โน่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะผมสำหรับมือใหม่เนี่ยพี่ๆไม่ต้องกลัวนะผมวันนี้แอดมินต้นไม้จะมาแนะนำเทคนิคนะผมสามข้อในการใช้ prompt นะผมมาฝากกันเพราะว่าแก่นแท้ของการใช้ เอ ไอ เนี่ยเราต้องใช้ prompt ให้เป็นใช้ prompt ให้ถูกนะครับผมซึ่งในวันนี้นะผมแอดมินต้นไม้ขอยกตัวอย่างนะครับผมเป็น เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Perplexity เหมือนเดิมนะผมตัวนี้คือตัวที่แอดมินต้นไม้รักมากเลยเพราะว่ามันฟรีแล้วมันถามได้ตลอดถามได้ต่อเนื่องแบบไม่ต้องมา new chat หรือแบบมาตั้งอะไรใหม่ๆนะครับผมให้ยุ่งยากแล้วก็ฟรีด้วยนะครับผมเทคนิคแรกก็คือนะครับผม อันนี้คือแบบว่า เส้นผมบางภูเขามากเลยนะผมก็คือเลือก เอ ไอ ให้ตรงกับความสามารถนะครับผมอย่างกับเจ้าตัว Perplexity เนี่ยก็คือพี่ๆน่าจะรู้กันแล้วนะผมในคลิปวิดีโอที่แอดมินต้นไม้ได้แบ่งปันเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเก่งในเรื่องการค้นหาข้อมูลการอ้างอิงการทำวิจัยนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับผมสำหรับตัว chatgpt เนี่ยก็สามารถค้นหาได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าอาจจะ โอยเราหน่อยนะครับผมแบบว่าชมเราอย่างนั้นอย่างนี้นะผมแล้วก็โดนทางบริษัทเนี่ยเรียกกลับนะผมเรียกทำไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าโค้ดใหม่นะครับผมแบบว่าเอ้ยอย่าอวยเกินไปอะไรประมาณนี้บางทีมันหลอนๆเนาะอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นแบบ เอ ไอ ตัวอื่นนะครับผมพวกอ่า Copilot อะไรพวกนี้เขาก็จะ สร้างนะผมตัวนี้ก็สร้างหุ่น สาม ดี เอ้ยสร้างภาพ สาม ดี นะครับผมที่มาอะไรประมาณนี้เราต้องเลือกใช้ เอ ไอ เนี่ยให้เหมาะสมกับความสามารถของเขานะครับผมอ่ะในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับผมพอเราเลือก เอ ไอ เนี่ยให้เหมาะสมกับความสามารถแล้วก็สองก็คือถามมันเยอะๆนะครับผมพิมพ์เยอะๆยิ่งละเอียดยิ่งได้คำตอบมากขึ้นนะผมซึ่งคำถามในวันนี้นะครับผมตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประกันอยู่นะผมจะซื้อประกันสักตัวนึงเนี่ยผมก็จะ อ่าอยากทราบว่านะผมตัว คำว่า go payment เนี่ยคืออะไรนะผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ prompt ขึ้นไปเนาะผมจะยกตัวอย่างสองตัวอย่างนะผม อ่าถามง่ายๆ กับถามแบบว่าละเอียดนิดนึงนะครับผมดูซิว่าคำตอบไหนมันจะโดนใจเรามากกว่ากันนะผมบางทีแบบว่า เราไปหาว่ามันแบบเออแบบไม่โดนเลย ทำไมโง่จังอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมอยากรู้คำว่า go payment นะครับผมคืออะไรอ่ะสมมุติเนาะ เดี๋ยวดูซิว่าถ้าเราพิมพ์สั้นๆแบบเนี้ยคือเราคิด prompt อะไรไม่ออกไงอะไรประมาณนี้อันนี้เขาก็สรุปออกมานะผมเป็น อ่าการจ่ายนะผมการ คือ Go Payment เนี่ยก็คือแบบว่า ผู้เอาประกันภัยเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับผมร่วมกับบริษัทอะไรประมาณนี้อันนี้เขาก็อธิบายบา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 นะครับผม แต่ถ้าเราดูใจความสำคัญเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเราอยากรู้ไงว่า คนเอาคนทำประกันเนี่ยกับบริษัทเนี่ย จะแบบ มีผลยังไงนะครับผมมีผลยังไงเราก็ต้องพิมพ์รายละเอียดให้มันยาวขึ้นนะผมพี่ๆดูตรงนี้นะผมสั้นจุ๋ๆเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ prompt ให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอ่านแล้วผมก็ยังไม่รู้นะผมว่าเอ้ยผมยังงงๆอยู่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ prompt ให้มันยาวขึ้นนะครับผม ก็เปลี่ยนคำถามใหม่ Go Payment ประกันภัยนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันเกี่ยวเรื่องกับอะไร มีผลต่อผู้ประกันและบริษัทอย่างไรเพราะว่ามันจะ มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งสองฝ่ายไงอะไรประมาณนี้เราก็ถามดูนะครับผม เนี่ยเขาก็จะสรุปออกมานะครับผมว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้ประกันเอ้ยเป็นผู้ทำประกันเนี่ยแล้วเขาแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเอาเปรียบกันจังเลยอะไรประมาณนี้ทำไมเราเสียเบี้ยประกันไปทุกเดือนแล้วเราทำไมเราถึงแบบ ต้องมาเคลมต้องแบบต้องมีส่วนร่วมต้องแบบไปจ่ายเพิ่มอีกอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาก็มีเงื่อนไขนะครับผมเงื่อนไขก็คือเราต้องใช้ประกันเนี่ยให้ครบสามครั้งต่อปีก่อนนะผมแล้วก็เคลมไม่เกินสอง สองร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะผมผู้กระทบต่อผู้ประกันเนี่ยอ่ะมีอะไรบ้างนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ ผลกระทบต่อประกันเนี่ยอะไรบ้างนะผมเนี่ยเขาก็จะสรุปแบบว่าเฮ้ยแบบเห็นความแตกต่างเลยเห็นคำว่า Go Payment อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับว่าเนี่ยก็คือ Go Payment เนี่ยทำให้ประกันเนี่ยต้องรับผิดชอบรายจ่ายเมื่อเคลมสูงเกินเกณฑ์นะผมบางทีแบบว่าอะไรก็ประกันประกันประกันอะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบว่าเอ้ยคุณก็มาก็คุณเคลมเยอะเนี่ยก็ครึ่งทางสิคุณก็ต้องแบบ มีส่วนในการที่จะจ่ายบ้างนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เห็นไหม แค่เปลี่ยนคำถามถามมันเยอะๆนะครับผม จากคำถามแรก Go Payment คืออะไรนะผมแต่คำถามสองเนี่ยผมใส่รายละเอียดมากขึ้นมีผลกระทบต่อผู้ประกันและบริษัทเอ้ย ผู้ทำประกันและบริษัทประกันอย่างไรเนี่ยมันก็จะได้แบบคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการด้วยเห็นปะ นะครับผมแต่ถ้ามันนะครับผมแต่ว่ามันแบบว่าเฮ้ยเรายังงงอีกอะไรประมาณนี้ เราสามารถที่จะใช้เทคนิคข้อสามคือ revise นะครับผมหรือว่า แก้คำถามใหม่หรือเพิ่ม วลีหรือเพิ่มประโยคเข้าไปอีกนะครับผมสมมุติว่า ผม ไม่ค่อยชัดเจนเรื่องนี้เลยนะครับผมผมอยากจะรู้แบบว่าอ่าเกี่ยวกับ เรารู้ประมาณนี้แล้วเนาะผมอยาก ผมอยากรู้อีกว่าเอ้ยถ้าเรา มีวงเงินเท่านี้แล้วเราเคลมแค่หนึ่งครั้งล่ะเราจะเข้าเงื่อนไข Go Payment ไหมผมก็เขียนเพิ่มไปนะครับผมก็เขียนเพิ่มว่า สมมุติ เรามีวงเงิน รักษา สามล้าน แต่มารักษา เพียง หนึ่งครั้ง ค่าใช้จ่าย อ่ะไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง จะเข้าเงื่อนไข ใน การมีส่วนร่วม จ่ายไหมบางคนงงไงแบบว่าเอ้ยแบบอย่างนั้นก็แบบก็ต้องจ่ายช่วยจ่ายดิอะไรประมาณนี้คือแบบกังวลอะไรประมาณนี้อ่ะผมก็เลยเพิ่มคำถามนี้เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องจริงนะครับผมก็ revise ใหม่นะครับผม revise คำถามใหม่ เดี๋ยวเราก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับผมเนี่ย ก็คือตัวนี้มีผลผู้ประกันอย่างไรอ่ะสมมติเนี่ยกรณีสมมุติเรานะผม มีวงเงินสามล้านรักษาเพียงเครื่องเดียวจะเข้าเงื่อนไข Go Payment หรือไม่นะผม การเข้าเงื่อนไขไม่ได้อยู่ที่ความคุ้มครองเห็นปะ จำนวนครั้งก็คือต้องเกินสามครั้งนะครับผมแล้วก็ จะเคลมนะผมไม่เกินสองร้อยก็สรุปว่านะครับผมอันนี้ผมสรุปให้เลยเนาะเพราะว่าไม่ต้องอ่านเยอะเดี๋ยว เพื่อนๆแบบจะงงนะครับผมก็คือสรุปแล้ว Go Payment เนี่ยวงเงินสามล้านถ้าเรารักษาเพียงครั้งเดียวเนี่ยเราไม่ต้องไปมีส่วนร่วมในการจ่ายนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขมันต้องเข้าเงื่อนไขสามครั้งก่อนนะครับผมถึงจะ ไปหารจ่ายนะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปเห็นปะ นะผมเทคนิคทั้งสามนะผมพี่ๆก็ลองไปใช้ดูนะผมอาจจะยังไม่คุ้นชินนะผมแต่ว่าลองไปปรับใช้ดูเดี๋ยวผมขอทบทวนใหม่เนาะหนึ่งเลือก เอ ไอ ให้ตรงกับความสามารถสอง ถามมันเยอะๆพิมพ์มันเยอะๆนะผม ยิ่งละเอียดมากก็คือจะได้คำตอบที่ ตรงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สามเนี่ยถ้าไม่ได้คำตอบที่ต้องการเนี่ย revise เขียนใหม่นะครับผม จนกว่าเราจะได้คำตอบที่ต้องการแค่นี้เองนะผมสามหัวข้อเนาะ ประมาณนี้ แล้ว พี่ๆเพื่อนๆล่ะนะครับผมมีเทคนิคในการใช้ prompt แบบไหนบ้าง ช่วยคอมเมนต์ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือไม่ได้กดกระดิ่งนะครับผมรบกวนกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องแอดมินต้นไม้นั่นเองนะผมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดี